Hi everyone. Welcome back to Science class with Miss Little Isalasu for grade five. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูฤทัศน์อิสระสู้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ โอเค Oh, before we start the topic today, I would like to say thank you everyone that do the activity last activity together last time. ขอบคุณนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ในการพับลูกตานะคะ สนุกกันไหมคะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆนะคะ โอเค let's see what the topic today. Ready? Go. The topic today is hearing. Okay, hearing. What does hearing mean? Hearing แปลว่าอะไรคะเด็กๆน่ะทำท่าให้ละ Hearing แปลว่า การได้ยินใช่ไหมคะ การได้ยิน What organ helps people hear the sound? แล้วอวัยวะส่วนไหนล่ะคะ ที่ทำให้เด็กๆได้ยินเสียงค่ะ นั่นก็คือ our ears เติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เรามีหูสองข้างนะคะ โอเค Hearing, we use our ears to hear things ใช่ไหมคะ เราใช้หูของเราใช่ไหมคะ ในการได้ยินสิ่งต่างๆ โอเค A if we can't hear anything, what will happen with us? แล้วเด็กๆลองคิดดูซิว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ยินเสียงมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันก็คงจะเศร้าเนาะใช่ไหมคะ โอเค so you have to take care your ears. ฉะนั้นเด็กๆก็ต้องดูแลรักษาหูของเราให้ดีด้วยนะคะ That's very easy. Just only clean your ear. Maybe you can ask your mother or maybe your parents to keep clean your ear. โอเคนะคะ ก็ยังไงก็ดูแลรักษาความสะอาดหูของเรานะคะ ก็แค่หูเช็ดหูให้เรียบร้อยนะคะ โอเค Next. Okay, before we start the lesson, listen and repeat after me. Don't shy, speak out loud. Are you ready for word number one? Word number one is vibration. การสั่นสะเทือน โอเค การสั่นสะเทือนนะคะ ก็มีมีเป็นคลื่นเสียงใช่ไหมคะ อาจจะเป็นคลื่นน้ำก็ได้อะไรประมาณนี้ โอเค word number two Sound wave คลื่นเสียง คลื่นเสียงคืออะไรคะเด็กๆอ่าคลื่นเสียงมีหลายแบบนะคะ ถ้าเสียงหนัก เสียงสูง เสียงเบา นะคะ หรือว่าเสียงถี่ๆนะคะ ก็มีหลายรูปแบบนะคะ โอเค word number three measure วัด วัดในที่นี้ไม่ใช่วัดที่เราไปทำบุญนะคะ วัดนี้ก็คือการวัดขนาด วัดปริมาณ วัดความสูง วัดความยาวนะคะ เราจะใช้รวมๆด้วยกันใช้คำว่า measure ค่ะ อย่างเช่นในการวัดเสียงนะคะ ก็จะมีเครื่องมือในการวัดเสียงด้วยว่าเสียงเบาหรือเสียงหนักหรือเสียงดังเกินไปหรือเปล่านะคะ โอเค word number four decibels decibel นะคะ decibel ก็คือหน่วยของระดับความเข้มของเสียงนะคะ อย่างตอนนี้คุณครูนะคะกำลังใช้บันทึกเสียงใช่ไหมคะ ความเข้มของเสียงก็จะมีสูง มีตะ มีกลาง มีต่ำอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า นะคะ มาดูเดซิเบลนะคะ เคยได้ยินคำว่าเดซิเบลใช่ไหมคะ Have you ever seen the word decibel before? เด็กๆเคยได้ยินคำว่าเดซิเบลมาก่อนไหมคะ อ่า นะคะ ก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ ดูจากแถบสีนะคะ สีที่รู้สึกสบายๆก็คือสีฟ้าไล่มาใช่ไหมคะ ไล่มาตั้งแต่สีฟ้าตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ อ้าว จนมาถึงตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้ที่เป็นสีแดง แสดงว่าอะไรคะ น่าจะไม่ดีสำหรับเราแล้วใช่ไหมคะ น่าจะไม่ดีสำหรับเราแล้ว เขาบอกว่า Sounds of one hundred decibel or more are dangerous to your hearing นะคะ เขาบอกว่าเสียงที่ดัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะคะ หรือว่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลเนี่ยนะคะ เป็นอันตรายต่อการได้ยินของเด็กๆนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ของเด็กๆ ของทุกคนเลย They can cause permanent damage นะคะ แล้วการที่ได้ยินเสียงดังมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างถาวรนะคะ ของการได้ยินก็คือหูของเรานะคะ อาจจะหูหนวกไปเลย โอเค next word is hurt เจ็บ อ่า นะคะ ตอนนี้เราเรียนถึงเรื่องของการได้ยินใช่ไหมคะ การเจ็บหูนะคะ ก็มีหลายสาเหตุ การเจ็บหูอาจจะเกิดจากอาการเป็นไข้ การเจ็บหูก็อาจจะเกิดจาก uh, it may be some insect uh, in your ears นะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะมีแมลง หรือว่าอาจจะมีวัตถุแปลกปลอมนะคะ เข้าไปในหูของเรานะคะ อันนี้ก็อย่าทำเอง You should to go to see the doctor นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ โอเค next word is number six permanent ถาวรนะคะ เมื่อกี้มีคำว่า permanent ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของอันตรายของการได้ยินนะคะ ก็คือการหูหนวกอย่างถาวร อ่า hearing loss นะคะ เมื่ออายุมากขึ้น when you grow up until you are maybe you old, your hearing uh, is lost นะคะ การได้ยินของเราก็จะได้น้อยลงเพราะว่าอวัยวะของเราต่างๆ ในร่างกายของเราก็จะเสื่อมถอยลง ฉะนั้นก็ you should to take care your body นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะดูแลร่างกายสุขภาพของเรานะคะ โอเค word number seven eardrum แก้วหู อ่า ไม่ใช่หูกลองนะคะ แก้วหูนะคะ แก้วหูคือตรงไหนเอ่ย Where is eardrum นะคะ eardrum อ่า did you see eardrum อ่า eardrum eardrum here นะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ eardrum นะคะ เป็นอวัยวะภายในเล็กๆนะคะ เป็นตัวรับเสียง โอเค นะคะ number word number eight tube ท่อนะคะ ท่อในที่นี้ในหูเรามีท่อด้วยนะคะ โอเค let's see นะคะ หูนะคะแบ่งออกเป็นหูชั้นนอก หูชั้นในนะคะ หูชั้นกลางนะคะ มีหลายส่วนเลยนะคะ แล้วมันก็มีท่อด้วยนะคะ อย่างตรงนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้อ่ามีท่อด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ โอเค next number nine cochlea นะคะ มันเป็นชื่อทับศัพท์นะคะ แต่ว่ามีแปลเป็นภาษาไทยว่าอวัยวะรับเสียงชั้นในอ่าอวัยวะรับเสียงชั้นในนะคะ cochlea นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่หน้าตาเป็นเหมือนก้นหอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวรับเสียงชั้นใน โอเค The last word for today is number ten semi circular นะคะ แปลว่าครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลม อ่ะวิตายกลายเป็นรูปหู อะไรเป็นครึ่งวงกลม อ่ะ สังเกตในภาพนะคะ ก็คือส่วนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนสีฟ้านะคะ ก็เป็นครึ่งวงกลมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ส่วนสีฟ้านะคะ มันคือตัวอะไร โอเค คราวนี้มาถึงเนื้อเรื่องเนื้อหาของเรื่องหูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ We will read follow the color. Don't forget to speak out loud. Listen and repeat after me. One, two, three, go. The ears.
หู Ears enable us to hear sound. Read all together. One, two, three. Ears enable us to hear sound. แปลว่าอะไรคะ หู enable us to hear sound แปลว่า นะคะ หูนะคะทำให้เราได้ยินเสียง อ่า โอเค Next. Sound travels as wave of vibrations. Read all together. One, two, three. Sound travels as waves of vibrations นะคะ เสียงเดินทางนะคะ ก็เป็นคลื่นของการสั่นสะเทือนนะคะคำว่า vibration แปลว่าการสั่นสะเทือน โอเค Next. Ready, go. Ears is sound wave from the air. Read together. One, two, three. Ear is sound waves from the air. แปลว่าอะไรคะ หู ใช่ไหมคะ ในการได้ยินเสียงในแต่ละครั้งนะคะ ได้ยินเป็นคลื่นเสียงมา จากไหนคะ จากอากาศ ต่อไปนะคะ Next. Inside ears. The vibration stimulates sensors that send signals to the brain. Read all together. Inside ears. The vibration stimulates sensors that send signals to the brain. แปลว่าอะไรคะ Inside ears นะคะ ภายในหู The vibration stimulate นะคะ sensor นะคะ ก็คือการสั่นสะเทือนนะคะ กระตุ้นให้มีการทำไมคะคำว่า stimulate นะคะ แปลว่ากระตุ้นนะคะ Sensor that send signal signal แปลว่าอะไรคะ สัญญาณนะคะ ส่งสัญญาณไปที่ to the brain ไปที่สมอง The brain translate the signals into sounds we understand. Read all together. One, two, three. The brain translate the signals into sounds we understand. แปลว่าอะไรคะ สมอง translate translate ปกติเราจะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าแปลใช่ไหมคะ อันนี้ก็แปลเหมือนกัน แปลอะไรเอ่ย แปล signal สัญญาณ into sound นะคะอ่าสัญญาณเสียงนะคะ แปลมาให้เราเข้าใจนั่นเอง โอเค Next. Ready, go. There are three main parts of ears. อ่าอันนี้อ่านรอบเดียวเนาะอ่า there is, there are, there was, there were แปลว่า มี นะคะ มี three main parts of ears ก็คือมีส่วนหลักๆของหูนี่กี่ส่วนคะสามส่วนถูกต้องค่ะ โอเค Next. The outer ear catches the sound waves.
and send them to the eardrum. Read all together. The outer ear catches the sound waves and sends them to the eardrum. แปลว่า the outer ear อ่าหูส่วนนอกนะคะ the outer ear หูส่วนนอก catch the sound waves นะคะ เป็นตัวจับเสียงเข้ามานะคะ นี่ส่วนนอกตรงนี้นะคะ ส่วนนอกนะคะ ส่วนของใบหูใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงเข้าไปทางนี้นะคะอ๋อ and send them to the eardrum อ่า eardrum คือส่วนไหนคะ เด็กๆชี้ดู ตรงไหนเอ่ยที่หน้าตาเหมือนกลอง ใช่เปล่าอ้าว นี่เองนะคะ eardrum อยู่ตรงนี้นะคะอ่าคำว่า eardrum อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค next the sound waves make the eardrum vibrate like a drum. Read all together. The sound waves make the eardrum vibrate like a drum. แปลว่าอะไรคะ คลื่นเสียงใช่ไหมคะ sound wave คลื่นเสียงใช่ไหมคะ make the eardrum ทำให้แก้วหู vibrate like a drum ทำให้แก้วหูของเราได้ไหมคะ สั่นสะเทือนนะคะ เหมือนกับกลองเลยอ่าใช่ไหมคะ หน้าตาเหมือนเหมือนกลองจริงนะมันเป็นแบบประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นกลอง อันนี้วาดเหมือนถังมากกว่านะอ้าวนั่นหมายความว่าอะไรคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ไปได้รับเสียงดังๆ มากเกินไป ก็ทำให้แก้วหูเราอักเสบได้หรือแม้กระทั่งแก้วหูแตกได้นะคะ โอเค next เหลืออีกหน้าหนึ่งนะ แป๊บเดียว โอเค fighting. Read together. One, two, three. In the middle ear there are three tiny bones that pass vibrations from the eardrum to the inner ear. Read all together. One, two, three, go. In the middle ear, there are three tiny bones that pass vibrations from the eardrum to the inner ear. ประโยคนี้ยาวสักนิดนึงนะคะอ้าวแปลว่าอะไรคะ middle middle แปลว่า กลาง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็แปลว่า หูชั้นกลาง ใช่ไหมคะ หูชั้นกลางทำไมคะ There are three tiny bones มีอะไรเอ่ย bone แปลว่าอะไรคะ bone กระดูกใช่ไหมคะ กระดูกที่มัน tiny ชิ้นเล็กๆนะคะสามชิ้นนะคะอ่า that pass vibration from the eardrum to the inner ear นะคะ ก็ส่งผ่านการสั่นสะเทือนนะคะ จากแก้วหูนะคะ ไปถึงหูชั้นใน โอเค next one two three go. The inner ear holds the cochlea.
โอ้โห สั้นนิดเดียว one more time one two three the inner ear holds the cochlea นะคะ ก็คือหูชั้นในนะคะ ก็จะมี cochlea cochlea คืออะไรเอ่ย ก็คืออวัยวะที่รับเสียงนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีอีกรูปหนึ่งให้ดูนะคะ ที่มันจะใหญ่กว่านี้ โอเค next it looks like a seashell อ่า มันทำไมคะ look like look like แปลว่าดูเหมือนมีลักษณะคล้ายกับ seashell เหมือนกับหอย อ้าว อันนี้ก็เห็นแล้วอยู่เนาะใช่ไหมคะ อ่า เหมือนหอยที่มันม้วนๆอยู่ใช่ไหมคะ นั่นแหละเราได้ยินเสียงจากตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเค next it sends message to the brain that changes them into what we hear as sounds. Read all together. One, two, three, go. It sends messages to the brain that changes them into what we hear as sounds. แปลว่าอะไรคะ อ่า นะคะ เจ้า cochlea เนี่ย ใช่ไหมคะ ก็ส่ง message นะนะคะ ส่งข้อความนะคะ ไปถึงสมองนะคะ that changes them แล้วก็เปลี่ยนข้อความนั้นใช่ไหมคะ เสียงที่ได้ยินแรงสั่นสะเทือนนั้น into what we hear as sounds นะคะทำให้เรารู้ว่ามันคือเสียงอะไรนะคะ จนกลายมาเป็นภาษาของเราเนี่ย เราได้ยินมาเป็นภาษา อ่า โอเค summary โอ้ วันนี้เรียนไปสามหน้าใช่ไหมคะ ในเรื่องของหู summary นะคะ เรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค Look at the picture. อ้าว How many parts of ear? How many main parts of ear? อ่า หูมีส่วนไหนบ้างคะ อ่า อันแรกเลย อุ้ยมันมีชื่ออยู่ข้างบนใช่ไหมคะ อ่า อันแรกค่ะ outer ear อ่า นะคะ ก็คือหูส่วนนอก หูส่วนนอกก็คือส่วนไหนคะ อ่า ก็คือใบหู รูหู นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ก็คือ middle ear หูชั้นกลางนะคะ หูชั้นกลางก็อันชัดเจนเลยก็คือตัวอะไรคะ ear drum นะคะ ก็คือภาษาภาษาไทยแปลว่าอะไรนะคะ แก้วหูนะคะ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือ inner ear นะคะ ก็คือหูชั้นในนะคะ ซึ่งหูชั้นในสำคัญไม่น้อยกว่าส่วนอื่นเลยนะคะ ก็คือมีอ่ามีคอเคลียอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปก้นหอยใช่ไหมคะ เป็นอวัยวะรับเสียงภายในใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเจ้าครึ่งวงกลมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะหน้าตามันเป็นครึ่งวงกลมนะใช่ไหมคะอ่าเป็นท่อสามอันนะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่อะไรคะ ส่งสัญญาณอ่า send the signal to the brain นะคะ ส่งสัญญาณไปที่สมองแล้วก็เปลี่ยนคลื่นคลื่นเสียงแรงสั่นสะเทือนนั้นนะคะ ก็เป็นภาษาที่เราเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะในเรื่องของหูนะคะ บางครั้งอาจจะคิดว่ามันเป็นอวัยวะเล็กๆ แต่มันเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเราอาจจะเกิดอันตรายได้ โอเค The last thing for you is exercise. Let's see what is the exercise today. Last time we flow the eye and what will going to have today. Ah, what is this? Okay, <laughs> wow, look at the picture. Draw and write parts of ear. วันนี้นะคะให้เด็กๆวาดรูปหูนะคะ ส่วนไม่ใช่วาดรูปหูอย่างเดียว วาดอวัยวะภายในของหูด้วยส่วนประกอบต่างๆนะคะ ก็วาดตามนี้ได้เลยนะคะ วาดตามนี้ได้เลยอ่าก็อาจจะวาดรูปหูตอนแรกก็วาดหูก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดกระดาษเป็นชิ้นยาวๆนะคะ พับกี่ท่อนคะหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนห้าท่อน มีทั้งหมดห้าท่อน แล้วก็มีใบหูสองใบหูนะคะอ้าวแล้วก็เขียนมาด้วยว่าข้างในมันคืออะไรใช่ไหมคะอ้าวตรงไหนเป็น outer ear middle ear หรือว่าเป็น inner ear นะคะอ้าวแล้วอันไหนเรียกว่าอะไรอ้าวขอเน้นนิดนึงก็คืออ่าอันนี้แหละอ่าส่วน A นะคะ อันนี้ต้องบอกได้ แล้วก็ส่วน B อันนี้ต้องบอกได้ แล้วก็บอกว่าแค่เป็น inner ear middle ear หรือว่าเป็น outer ear แค่นั้นเองนะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า อย่างใช่ไหมคะ เขียนว่าเป็นอวัยวะอ่าเป็นหูชั้นนอก หูชั้นกลาง หรือว่าหูชั้นในตรงไหนใช่ไหมคะ เขียนมาเลยนะคะ แล้วก็เขียน A กับ B มันคืออะไร แค่นี้นิดเดียว โอเค I wait for see your ears. I think it will be beautiful. Okay, and see you next time. Bye everyone.